สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยง ใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัคร สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ Pulsechain นะ ก็ตอนนี้ก็ราคา บี ที ซี บน Pulsechain เนี่ยพุ่งแตะ สอง อ่า เจ็ดหมื่น ยู เอส บน Pulsechain ก็ค้างนานกว่า สิบ นาทีนะ ก็ Pulsechain เนี่ยมันก็เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นการ การแชร์เรื่องราวของผู้บริหารนะ เขาแชร์มานะ อ่า เป็นภาพนะ ว่ามันมีวาฬเข้าไปช้อนซื้อนะ ทำให้จาก สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ไปแตะ เจ็ดหมื่น นะ อ่า ก็มาดูกันก็ ผู้ก่อตั้ง Passive Chain ก็ได้แชร์กราฟ Bitcoin นะที่พุ่งไปแตะ เจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์บนบัญชีทวิตส่วนตัวโดยดังภาพเป็นการแสดงเพิ่มขึ้นจากระดับ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ไปแตะ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะใน ช่วงเวลาเพียง ยี่สิบ ยี่สิบ นาทีบนแพลตฟอร์ม นะครับ ก็ค้างนานอยู่นะ เป็นเวลากว่า สิบ นาทีเป็นไปได้ที่สภาพคล่องของ Pulsechain นะต่ำนะ ถึงแม้ว่าบน ดับเบิลยู บี ที ซี นะ จะมีมูลค่าเท่าเดิมนะ แต่ว่า ทำราคาผลักดันสูงนะ ก็มองว่า คนก็มองว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ตลกบน Pulsechain นะ ทำไมเขาจึงแชร์เรื่องราวดังกล่าวนะ ทางนี้ก็อาจจะเกิดจากแพลตฟอร์มตกอยู่ในความเสี่ยงนะ มีผู้ไม่หวังดีใช้กลยุทธ์เนี่ย ปั่นราคานะ โดยใช้ประโยชน์ส่วนตัว โดยผู้ที่ไม่หวังดีก็ใช้เงินเพียงประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์เท่านั้นในการปั่นราคาจาก สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เป็น เจ็ดหมื่น ยู เอส นะ ก็เป็นการแชร์ข้อมูลมานะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ โอ้ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย